เตอร์ไง
อ๋อเมื่อกี้แม่กดตัดต่อเวลามันยังไม่ไป
อ๋อเหรอ โอเคโอเคไปแล้วไปไปลอยได้เอาเอาตังเก็บตังก่อน อ่ะจุดเลยจุดเลย
เอาไฟจะดับก่อนนะ
ครับผม เดี๋ยวนะ
ซาเวเตอร์เธอคิดว่าเธอมาดี
หมุนกล้องหน้ามายังไงอะเนี่ย ตรงไหนครับเดินระวังด้วยลูก เดี๋ยวนะ
โดนเตะ
โอ้ มีมี
เด็ก
มีเจ้าหน้าที่คอยรับกระทงให้ด้วย เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ให้พี่นี่ก่อนแป๊บหนึ่ง
ทำไมทำไมบันไดมันไม่แข็งแรงวะ
เหรอไปทางไปทางนู้นก็ได้ หนูหนูพี่แป้งชวนไปทางนู้น ไปทางไหนอะลูก
โอ้ยทำไมเขาว่าไง
ตรงนี้ก็มีบันไดอยู่นี่ ตรงไหน อ่ะโอเคมาทางนี้พี่แป้งมาทางพี่แป้งบอกว่าจะไปทางนู้นลูก
รถล่ะ
นู่นทางนู้นอ่ะคนน้อย
แกรถ โทรศัพท์
อันนี้ก็ได้หรือเตอร์จะอธิษฐานก่อนไหมอ่ะแล้วก็ให้
อันนี้ถามก่อน
แล้วก็ให้เพื่อนเขา เอากระทงไปให้
ขอให้ ยาเสพติด
ไหนพี่แป้งเรียกไปทางนู้นไปทางนู้น
อะไรเนี่ย ชอบคนแต่น้อยน้อย
เออคนน้อยๆระวังไฟด้วย
มันต้องการความช่วยเหลือแต่สุดท้ายเขาก็มาช่วยเราอยู่เยอะๆฮะ
อืม เขามาช่วยเราแล้วเขาเราก็ให้ทิปเขาด้วย
คือเขามาเอาเงินในกระทง
ใช่เขาก็เขาก็เอาทิปด้วยแล้วเขาก็หาด้วยบางคนก็มีก็มีเงินใส่กระทงไงบางคนก็ยังไม่มี
เราไม่รู้ว่าปอไหน
โอเค <laughs> ลื่นเลย
ว่าอยู่ไงว่ากำลังใจมันไม่แข็งแรง
เออเดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งรีบลูกอย่าเพิ่งรีบ
ตกใจหมด ตกใจปุ๊บอะไรรู้ไหมรีบ
อืม รีบ
สงสัยเขาจะฝึกว่ายน้ำ
อืม
ได้ไหม
ทางนู้นทางนู้นทางนู้น
เป็นตะลื่น
ทางนู้นลูกไปทางนู้นทางนู้น
เตอร์เดินดีๆเด้อ
อืม
บันไดยังไม่แข็งแรง
เออ
เฮ้ยตรงนี้มันลื่นมันลื่นมันลื่นหยุดหยุด
ก็บอกแล้ว
ลื่นมากลื่นมากไป
เออลื่นจริงๆอ่า
อย่าไปถูกแล้ว ถูกแล้ว
อะไรเนี่ย
ตรงนี้แหละตรงบันไดถูกแล้วเอาตรงบันได
หยุดหยุดหยุด อย่าลงไปอย่าลงไป
ก้าวไป ก้าวไปนิดนึงนั่งลงแล้วก็จับจับไอเนี้ย โอเค แล้วก็อธิษฐาน หนูหนูก็วางลงนั่นแหละลูกนั่นแหละ มือมือข้างหนึ่งหนูก็จับเสาไว้ โอเค
เพราะของกูจะมาตั้ง
โอเค แล้วหนูก็วิดวิด วิดไป เออนั่นแหละนั่นแหละอุ้ยมีตุ๊กตาด้วย ตุ๊กตาน่ารักจังเลยอ่ะ โอเค ไปแล้ว
เตอร์เตอร์ไม้ไม้จะล้ม
โอเคมาหนูขึ้นมาดีๆให้พี่แป้ง
ตั้งอธิษฐานก่อนนะ
ขึ้นไปขึ้นไป
จับแม่ไว้ เออ
มันลื่นเดี๋ยวเอาตรงนี้ดีกว่า
อืม
โคตรลื่นอ่ะ
อ่ะเร็วๆรองเท้าเธอนั่นแหละมันทำให้ลื่น เอามาดีจับแขนนี่
มันจะลื่นไหมอะ
แม่ยึดได้แล้วนี่แม่ยึดได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งนั่งตรงนี้แหละ
เออนั่นก็อธิษฐานก่อนไง
ไม่ไม่ต้องถ่ายได้ไหมอ่ะ
โอ้ยไม่ต้องถ่ายให้อธิษฐานไปเลย
เฮ้ย
ปิด เอาไปจับพวกนี้เถอะ
โอ้ยเขาคิดในใจอยู่ ไม่ถ่าย
ก็พูดเลยนะ เร็ว
เดี๋ยวจะเห็นอ๋อคำพูดคำจาที่ไม่สุภาพ